สวัสดีครับ ผมเคียงเอกพลในรายการทันเทลงทุนทอง กลับมาพบกันอีกแล้วครับ ผมก็จะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่าย แล้วก็แนะนำจุดเข้าซื้อจุดขายทำกำไรทองคำประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทองคำเนี่ยยังขึ้นไม่สะดวกนะครับ ตราบใดที่ยังไม่สามารถที่จะผ่านแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญไปได้เนี่ย ระวังการเปลี่ยนแปลงของสถานะตลาดนะครับ ขาลงอาจจะกลับมารายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เริ่มกันที่ราคาทองคำในบ้านเรากันก่อนนะครับ ราคาสมาคมวันนี้มีการประกาศออกมาเพียงแค่ครั้งเดียวเองนะครับ ล่าสุดคือที่ประกาศออกมาก็คือตอน เก้าโมงครึ่ง โดยทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ สมาคมเนี่ยขายออกที่บาทละ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท รับซื้อจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาท ทองรูปพรรณครับ สมาคมขายออกที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท รับซื้อจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับการแข็งค่าของเงินบาทก็ยังคงเป็นปัจจัยที่จะกดดันราคาทองคำในประเทศอยู่นะครับ ถัดมาครับเรามาดูในส่วนของราคาเรียลไทม์ออสซิลิสกันบ้างครับ ราคาเรียลไทม์ออสซิลิสนะครับ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ย ออสซิลิสรับซื้อจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ แล้วก็ขายออก สองหมื่นแปดพันสามร้อยสี่ บาทนะครับ สำหรับราคาเรียลไทม์ออสซิลิสครับ ข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำช่วงหัวค่ำเมื่อคืนเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นหลังจากที่สหรัฐนะครับเปิดเผยตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคประจำเดือนมกราคมเนี่ยที่ขึ้นไปแตะระดับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับแตะระดับสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปี ก็เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้เลยนะครับ ทีนี้นะครับนักวิเคราะห์ทางด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็มีความเห็นว่าเฟดนะครับอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนหน้านะครับ ทีนี้ช่วงเวลาตีหนึ่งเลยครับนายเจมส์เบอร์นาร์ดนะครับประธานกลางสหรัฐนะครับสาขาเซนต์หลุยส์เนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงลบอย่างมากเลยนะครับว่าเขาอ่ะต้องการให้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ภายในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ส่งผลทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลง บางคนอาจจะคิดว่านะครับเงินเฟ้อยิ่งสูงก็จะดีต่อราคาทองคำใช่ไหมครับแต่รอบนี้ไม่ใช่เลยครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้ทางเฟดนะครับเร่งการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมากยิ่งขึ้น ทีนี้นะครับเงินจากนักลงทุนเนี่ยก็จะไหลไปสู่พันธบัตรหรือว่าไปฝากในธนาคารมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนะครับทำให้ราคาทองคำเนี่ยน่าจะปรับตัวขึ้นได้ยากมากแล้วนะครับผมก็ต้องมาติดตามกันอีกทีนึงสำหรับตัวเลขสำคัญที่จะมีการประกาศในค่ำคืนนี้นะครับตอนสี่ทุ่มดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคตัวเลขคาดการณ์นะครับกับตัวเลขครั้งก่อนเนี่ยออกมาเท่ากันเลยครับก็คือ หกสิบเจ็ดจุดสอง ซึ่งหากว่าเป็นไปตามนี้ก็จะส่งผลทั้งบวกและก็ลบต่อราคาทองคำได้นะครับก็ต้องมาติดตามกันครับว่าตัวเลขที่ประกาศออกมาเนี่ยจะเท่ากับในนี้เลยหรือเปล่านะครับผมราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินนะครับราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับแล้วก็จุดต่ำสุดเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับ วิ่งอยู่ ยี่สิบ เหรียญนะครับราคาทองคำเมื่อวาน กองทุน เอส พี ดี อาร์ ครับผมวันนี้ก็ยังคงนิ่งๆอยู่นะครับถือครองเท่าเดิมเลย หนึ่งพันสิบห้าจุดเก้าหก ตัน สำหรับเงินบาทครับก็ยังคงแข็งค่าขึ้นยังคงเป็นปัจจัยหลักในการกดดันราคาทองคำในประเทศให้ปรับตัวลงนะครับ โดยนักบริหารการเงินเนี่ยครับเขาประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทวันนี้นะครับไว้ที่ สามสิบสอง จุดเจ็ดสิบ บาทถึง สามสิบสองจุดเก้าสิบ บาทต่อดอลลาร์นะครับผม ปัจจุบันก็จะอยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดสิบ นะครับ ในส่วนของดอลลาร์เองครับ เช้ามาเนี่ยอ่อนค่าแต่ช่วงบ่ายมานี้นะครับ ก็ปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดเก้าสิบ นะครับ การแข็งค่าขึ้นของดอลลาร์ก็ยังคงเป็นปัจจัยที่จะกดดันราคาทองคำนะครับผม เรามาดูในส่วนของปัจจัยทางด้านเทคนิคกันบ้างนะครับ จากในกราฟ Time Frame ราย สี่ ชั่วโมง ราคาทองคำเมื่อคืนก็พยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ ทำให้เจอแรงขายเนี่ยกดดันให้ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวย่อลงมา แต่ก็มาเจอแนวรับ ระหว่างวันเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญที่ยังคงรับอยู่นะครับ ทำให้ราคาทองคำไม่ได้มีการปรับตัวย่อลงไปกว่านี้ โดยในภาพรวมเนี่ยราคาทองคำก็ยังคงมองบวกอยู่นะครับ ยังคงยกตัวเองขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังคงมีแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับ ที่จะต้องผ่านไปให้ได้เพื่อที่จะขึ้นต่อนะครับ ตอนนี้ก็คงพยายามที่จะสะสมแรงไปก่อน ในส่วนของสัญญาณ อาร์ เอส ไอ เองนะครับ เป็นโมเมนตัมในส่วนของแรงซื้อและก็แรงขายนะครับ ปัจจุบันก็อยู่เหนือเส้น ห้าสิบ นะครับ แต่ก็พยายามที่จะยกตัวเองขึ้นนะครับ บ่งบอกได้ว่าราคาเนี่ยอาจจะขึ้นได้ต่อหรือว่าจะลงก็ได้นะครับ แต่ก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นไปก่อนแล้วก็ย่อลง สำหรับพี่ๆนักลงทุนนะครับที่เล่นอยู่ในกรอบสั้นๆนะครับ ผมก็จะแนะนำแนวรับบริเวณนี้เลยครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ ทองไทยก็อยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพันสองร้อย นะครับผม แนวรับอีกแนวรับหนึ่งครับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญ ทองแท่งก็อยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาทนะครับ เป้าหมายทำกำไรครับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ ทองแท่งก็อยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท กับอีกแนวต้านหนึ่งเลยครับสำคัญ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญครับ ทองแท่งก็อยู่มา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ทีนี้นะครับสำหรับพี่ๆนักลงทุนนะครับ ที่มีการเข้าซื้อไปก่อนหน้านี้แล้ว อาจจะซื้อตอนจังหวะที่ราคาลงมาที่ปลายไส้นี้นะครับ หากราคาทองคำนะครับ ดีดตัวขึ้นไปเนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้ปิดขายทำกำไรออกไปก่อนนะครับ หรือว่าแบ่งขายออกไปบางส่วนก่อน เพราะดูแล้วเนี่ยราคาเนี่ยน่าจะผ่านแนวต้านนี้ไปได้ยากนะครับ ส่วนสำหรับพี่ๆนักลงทุนนะครับ ที่ยังไม่มีสถานะใดในมือเนี่ยครับ ผมก็แนะนำว่ารอให้ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวย่อลงมาก่อน แล้วก็ค่อยเข้าซื้อนะครับ จะเป็นการเสี่ยงที่น้อยที่สุดนะครับ หรือว่ารอดูก่อนก็ได้ครับ ให้ราคาทองคำเนี่ยมีท่าทีที่ชัดเจนไปก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าสัปดาห์หน้าก็มีปัจจัย ต่อราคาทองคำหลายส่วนเลยนะครับผม ทีนี้นะครับ ราคาทองคำส่วนใหญ่เนี่ยในวันศุกร์นะครับ อย่าลืมว่าพฤติกรรมเนี่ยตลาดจะมีการระบายของออก ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวย่อลงมาได้ โดยในส่วนตัวผมนะครับ หากว่าคืนนี้นะครับ ราคาทองคำเนี่ยสามารถปิดยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญได้นะครับ สัญญาณในสัปดาห์หน้าก็ยังถือว่าดูดีเลยนะครับ ยังมีโอกาสที่จะปรับขึ้นตัวได้ต่อ แต่ว่าหากว่าหลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญลงมาเนี่ย อันนี้เริ่มที่จะดูไม่ดีแล้วนะครับ โดยในส่วนตัวผมเองนะครับ ตราบใดที่ราคาทองคำเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเบรกแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญขึ้นไปได้เนี่ย ผมก็ยังคงให้น้ำหนักในตาในการลงอยู่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามแล้วก็แนะนำติติชมกันเข้ามานะครับ ก็ขอให้พี่ๆนักลงทุนทุกท่านโชคดีมีกำไรมีความสุขในวันศุกร์นะครับ สวัสดีครับ